แก้ดวงเรื่องดาววันที่ 13, ส3าเมษายนที่บอกว่าเป็นเสาที่ห้านะครับของปีเป็นเสาแรกนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายกระแสบอกเลยว่าโอ้โหต้องทําพิธีนู่นนี่นั่นตอนนี้อาจารย์แบมมีคําตอบฟังดีๆนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับอ่ะใช่มันเป็นวันที่แรงแต่ทางแก้มันก็ต้องมีแน่นอนนะครับเอาแบบง่ายสุดเลยคือน้ำมนต์นั่นเองนะครับน้ำมนต์ว่าคุณจะไปที่ศาลลักเมืองนะครับจากวัดดังหรือวัดที่ทําพิธีกรรมพวกนี้เอามาอาอ่า แก้ดวงด้วยทีนี้นี่คือหนึ่งสองนะครับเอาแบบง่ายสุดสำหรับคนที่มีพ่อแม่และกันเนาะคนที่มีพ่อแม่คือไปกราบท่านครับไปล้างเท้าท่านครับให้ท่านให้พรพรใดไม่มีประเสริฐเท่าพรพ่อแม่จริงไหมพรพ่อแม่คือประเสริฐที่สุดน,นะครับอรหันต์ของบ้านนะแล้วเอาน้ํานะครับที่เราล้างท่านเท้าท่านนะนะมาอาบแก้เสนียดแก้ทุกแก้โศกได้ทุกอย่างนะครับ อันที่สรักษาศีลครับรักษาศีลหนะครับผมผมยังเชื่อว่าบางทีการจุดทาพิธีบางอย่างก็ยังไม่เท่ากับการรักษาศีลรักษาใจตัวเองครับรักษาใจตัวเองให้มีสติให้ปลอดภยัยรับประกันว่าสาวหานี้จะทําอะไรคุณไม่ได้ขอให้เฮงปังรับสงการเดินทางปลอดภยัยเจอกันนะครับที่ขอนแก่นนะครับ